ไปพลังอกุศลพลังวิบากร้ายเนี่ย มันเสริมหนุนกุศลได้ไหมไม่ได้มันไปเสริมหนุนกุศลไม่ได้ มันดันแต่กุศลออก พลังวิบากร้ายเนี่ยนะมันดันกุศลออกไปดันกุศลออกไปดันสิ่งดีๆออกไป นะสิ่งดีๆก็น้อยลงน้อยลงเป็นการมันดูดสิ่งร้ายๆมาใส่แล้วมาทำลายตัวเองได้เท่านั้นมันมีแต่มาทำลายตัวเองทำลายตัวเองมันไม่เสริมหนุนตัวเองเลยมันมีแต่ทำลายตัวเองทำลายตัวเองทำลายตัวเอง นะพินาศไป ทำได้ชาติหนึ่งประมาณหนึ่งก็ถูกอกุศลเล่นงานพินาศไปทำได้ไปประมาณหนึ่งถูกอกุศลเล่นงานถูกวิบากร้ายเล่นงานก็พินาศไปมันอยู่เท่านี้แหละแล้วมันก็โง่ฝึกอยู่นั่นแหละฝึกอยู่นั่นแหละฝึกจนเก่ง ฝึกจนเก่งแล้วก็ทำลายตัวเองให้พินาศไป นะฝึกทำสิ่งเลวร้ายทำไม่ดีไม่งามทำให้เดือดร้อนต่อคนอื่นสัตว์อื่นแล้วมันก็กลับมาเดือดร้อนตัวเองทำลายตัวเองให้พินาศให้ทุกข์ให้ทรมานไปอยู่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ นี่เป็นลักษณะของอกุศล ที่อาจารย์พยายามอธิบายให้ฟังว่า มันมีความต่างนะ มันมีความต่างว่ามัน นอกจากมันจะไม่ได้เจริญอะไรแล้วเนี่ยนะ ก็ไม่ต้องไปห่วงมันมากหรอกว่ามันจะทำไปได้ตลอดนะอาจารย์รู้สึกว่า ไม่ต้องไปห่วงมันมากหรอกว่ามันจะทำอกุศลได้ตลอดทำชั่วได้ตลอดเพราะอะไรเพราะมันทำไปได้ขีดหนึ่งเป็นไงวิบากร้ายเต็มรอบเป็นไงใส่เละเลยไม่เหลือ ทำชั่วต่อได้ไหม ไม่ได้ทำดีต่อได้ไหมไม่ได้ มันเป็นพลังที่ทำให้ตัวเองเนี่ยทำชั่วต่อก็ไม่ได้ทำดีต่อก็ไม่ได้ เพราะอะไรมันพินาศอย่างเดียวทรมานอย่างเดียวทำอะไรต่อก็ไม่ได้ หยุดอย่างเดียวแล้วใช้วิบากร้ายอย่างเดียวเท่านั้น แต่พลังกุศลเป็นไง โอ้โหส่งเสริมไปทำดีต่อได้ไหมได้ทำชั่วต่อได้ไหมได้ได้หมดเลือกเอา พลังความดีเนี่ยเสริมหนุนไปได้ว่าคุณจะทำดีต่อก็ได้คุณจะทำชั่วต่อก็ได้ ถ้าคุณทำดีต่อเป็นไงมันก็เกิดสภาพดีๆทั้งต่อตนเองต่อผู้อื่นแหละ มากขึ้นมากขึ้นแต่คุณทำชั่วต่อเป็นไงมันก็ตีลังกากลับมา เป็นร้าย ต่อตนเองต่อผู้อื่น แต่ก็พินาศเป็นที่สุด ฟังแล้วนี่กังวล น่ากังวลไหมว่าคนชั่วจะทำชั่วได้เป็นอมตะนิรันดร์กาล คนชั่วจะทำชั่วได้โอ้โหไม่หยุดไม่หย่อนเลยทำแบบไม่มีวันสิ้นสุดเลย กังวลไหม อ้าวทำไมไม่กังวลล่ะ เขาจะทำชั่วได้แบบไม่มีวันสิ้นสุดเลยทำไม ไม่กังวลอ่ะ <laughs> นั่นแหละนะวิบากจะสกัดกั้นเองไม่ต้องห่วง วิบากร้ายของเขาจะสกัดกั้นเขาเองนะเตะตัดขาเองตัดแข้งตัดขาตัดขั้วหัวใจเอง นะไม่ต้องไปห่วงเราถ้าใครสกัดไม่ได้นะเดี๋ยววิบากเขาทำเอง มาตาลีเก่ง มาตาลีจะซัดเองเลยนะ ถึงที่สุดก็เป็นอย่างนั้นเพราะงั้นไม่ต้องไปห่วงมากหรอกโอ้ตายแล้วมันทำชั่วไปนี่ตายแล้วตายแล้วตายแล้วมันจะทำไปโอ้ยมันทำไม่หยุดนี่ต้องเดือดร้อนไปหมดแน่ๆเลยเดือดร้อนไปไม่มีวันสิ้นสุดแน่ๆเลยไม่ใช่มีวันสิ้นสุด นะทำไปมากๆมากๆมากๆวิบากร้ายตัด ขั้วหัวใจเองไม่ต้องห่วงหรอก